สวัสดียามเย็นกันนะครับผม ก็พามาชมใส่บ่วงหนูเช่นเคยครับเย็นนี้นะครับ ก็นี่ก็ห้าโมงแล้วครับผม ผมก็ใส่ไปเกือบหมดแล้วครับผมเหลืออีกไม่ถึงสิบคันแล้วครับนี่หน่อยเดียว หมายก็หมายเดิมๆครับหมายซ้ำนะครับผม ก็หมายที่ว่าโดนขโมยหนูนี่แหละ ก็จะลองดูครับผม เนี่ยทางมันก็ผมใส่ไปแล้วนะใกล้เสร็จแล้วนี่เดินกลับมาครับใส่ซ้ำๆไป นี่ครับ บ่วงครับผม ใส่นะครับ บ่วงไม่ติดพื้นอีกเช่นเคยนะครับนี่ครับผม รอดได้เลย นี่ก็ใส่ไปแล้วนะครับนี่ ทางยับนะครับเป็นทางเก่าทางใหม่ปนกันนะครับ ดูเอาครับผมนี่ นี่ครับทางหนู ท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะครับผม ก็กลางคืนไม่ได้ยามเช่นเคยครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนอื่นมายามให้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ก็รอลุ้นกันครับ <laughs> ว่าจะมีมาขโมยหรือเปล่าครับผม เอาครับเดี๋ยวพบกันพรุ่งนี้เช้านะครับท่านผู้ชม สวัสดียามเช้าอีกครั้งครับผมก็พายามบ่วงหนูเช่นเคยครับ ก็เมื่อวานที่มาใส่ไว้นี่แหละครับ ใส่ไว้ อ๋อนี่หนึ่งแต้มครับผมโอ้โหสองคันแต้มแรกมาแล้ว ใส่ยาวขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็ผมก็ตัดเข้าไปทางนี้หน่อยหนึ่งเพราะว่า จะใส่ตรงไปคันมันเตียนครับกลัวโดนหมา เล่นครับ กลัวโดนหมากินนะครับก็เลยห้าคันลกๆใส่หน่อยหนึ่ง ก็ถือว่า ทางก็ถือว่าค่อนข้างพอใช้ได้นะครับไม่ถึงกับดีก็ซ้ำซ้ำอีกแล้วครับซ้ำไม่เก่านะครับ ก็ผลงานก็ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ อุ้ยคันนี้มันมีตัวหรือเปล่าท่านผู้ชม เก็บคันนี้คันที่สี่นะครับท่านผู้ชม ตัวอยู่ไหมเอ่ยโอ้ ลวดขาดไปแล้วยังไง รอยติดนะครับ ติดลวดยับหมดเลย โดนอะไรกินไม่รู้นะ น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ คันนี้ชนไม่ติดครับ ชนหมดเลยครับไม่ติดนะครับ เดี๋ยวลุ้นข้างหน้าต่อครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เก็บได้อย่างประมาณสักสิบคันนี้ได้แล้วครับได้สองแต้มแล้วครับผมโอ้โหติดตายเลยท่านผู้ชม เราก็นึกว่าเป็นอยู่ ผลงานเหมือนจะมาดีนะครับแต่ก็ต้องลุ้นกันครับ ทางเส้นนี้ค่อนข้างจะดีนะนู่นผมผมว่าทางดีนะ ตรงเนี้ย ชนครับคันนี้ไม่ติด ทางค่อนข้างดีแต่ไม่รู้ว่าผลงานจะดีหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ลุ้นกันครับผม อืม คันเอียงโดนอีกแล้ว คันเอียงครับโดนอีกแล้วครับผม โอ้ ไม่นี่ผมว่ามันก็พอใช้ได้นะถึงจะซ้ำ ไม่เก่าก็จริงแหละ แต่ทางมันก็ค่อนข้างโอเคอ่ะมันเพราะผมดักไปนานแล้วนะครับหลายวันแล้ว เป็นอาทิตย์แล้วรวมอาทิตย์แล้วครับ นี่โดนอีกแล้วครับท่านผู้ชม โดนอีกแล้วโอ้ย โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วนี่ นี่ครับผมโอ้โห สวยงาม เอาเอาข้างหน้าก็มีติดอีกนะนะท่านผู้ชมมีคันสั้นครับ เดี๋ยวไปไทยให้ชม ผมใส่บ่วงไว้ประมาณร้อยนะครับ ร้อยหรือไม่ถึงร้อยประมาณนั้นแหละ ถือว่าติดดีอยู่นะท่านผู้ชมพอได้ครับเริ่มต้นเนี่ยพอได้นั่นนะติดอีกแล้วนะ นั่นไง ผมบอกแล้วว่าติดอีกแล้ว นี่ ป๊าดนั่นโหม่านแท้เช้านี้ ข้างหน้าเป็นไงเอ่ยนิ่งอยู่ โอ้โห โอ้โอ้ โอ้โอ้โดดดีจังครับท่านผู้ชม โอ้ โดดดีจังเลย โอ้โห โดดดีจังคันหักเลยนะเนี่ย นี่ครับหนึ่งแต้มสวยงามกันไป เอาครับเดี๋ยวตรงนี้เหลือกี่คันเนี่ยไม่กี่คันแล้วมั้ง แล้วก็จะข้ามถนนแล้วก็จะไปเส้นนี้ต่อนะ นู่นจะเข้าเส้นนู้นแล้วต่อ ตัดเข้าไปข้างในครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมาจบตรงท่อเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย จะมีท่ออยู่ข้างหน้าเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย จะมาจบตรงนั้นแหละ ตรงนี้เป็นไงมีตัวติดไหมเอ่ย ไม่มีครับผม เฮ้ยแต่ข้างหน้ามีคันล้มอยู่ครับนั่นน่ะเดี๋ยวไปชมครับ คันล้มๆครับอยู่ไหมเอ่ย อ๋ออยู่ครับคันนั้นอยู่แล้ว คันนี้ชนครับไม่ติด คันนี้ล้มๆก็อยู่สิครับนี่ เป็นไงไปเล่าเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม เอ้าข้างหน้าโดนอีกหนึ่งครับผมนั่นหมอบอยู่นั่น คันนี้ไม่โดนครับ นี่ อีกหนึ่งครับผมนั่น สวยงามสิครับโอ้โห สวยงาม เดี๋ยวลุ้นฝั่งนู้นครับแปลงนู้นนะ แปลงตรงมานี้ผมไม่ได้ใส่แล้วล่ะ เลี้ยวเข้ามาแนวนี้ก็ไม่ค่อยติดนะครับเนี่ยเพิ่งได้แต้มแรกนี่แหละท่านผู้ชม แต้มแรกของตัวนี้ แนวนี้เลยนะครับ นี่ไม่มีชนเลยครับตรงนี้ มันก็มีชนปะปลายนะครับ เดี๋ยวลุ้นตรงนี้ครับมันน่าจะอยู่ประมาณตรงโค้งแถวๆนี้ บ่วงน่าจะดักถึงตรงนั้นนะครับ แล้วก็หักกลับก็หักกลับมาก็เหลือไม่กี่คันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ นานได้อีกหนึ่งแต้มครับผม สุดทางโค้งได้อีกหนึ่งแต้ม สวยงาม นั่นแจ๋วไปครับ โอ้คันนี้ชนนะครับแต่ไม่ติด นี่ตรงนี้ทางใหม่ๆนะครับเป็นทางวิ่งดีอยู่นะท่านผู้ชม แต่ไม่มีไอ้นี่เลยนะไม่มีติดเลย แต่ไม่แน่ครับอาจจะอยู่ข้างท้ายก็ได้อืม อืมมีคันล้มครับ มีคันล้มก็ไม่เลือดิครับนี่ สวยงามครับผม นั่น สวยงามครับมีคันล้มก็เรียบร้อยอย่างเดียว อืม ก็พอได้ลุ้นกันอยู่ครับผม นี่ดุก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 อีกแล้ว โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โอ้เล่นคันหักเลยว่าคันนี้เล่นคันผมหักเลยท่านผู้ชม อืม มีอีกไหมเอ่ยข้างหน้า อ้าวนี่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  โอ้ คันนี้ เป็นไงเอ่ย กัดยางขาดไปแล้วมั้งท่านผู้ชม นี่ลวดขาด ลวดขาดไปแล้ว สวยงามครับนี่ ลวดขาดไปหนึ่งครับผม ตอนแรกว่าติดไม่ค่อยดีนะครับทั้งท้ายไปไปมามาก็ดีเลยครับนี่ ไปไปมาก็พอได้นะครับท่านผู้ชมนี่ นี่อีกตัวนึงเห็นไหมท่านผู้ชม สวยงามกันครับ หนึ่งแต้ม โอ้โห ก็ถือว่าพอได้นะครับ ตรงนี้อีกสี่คัน น่าจะสี่คันสุดท้ายตรงนี้นะครับท่านผู้ชม คันนี้ไม่ติด ข้างหน้าเป็นไงเอ่ย ลุ้นต่อ ข้างหน้า ข้างหน้า ปื๊ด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  หนึ่ง สอง สาม คันสุดท้าย โอ้ ไม่โดนครับผม เอาครับ เดี๋ยวเราไปข้างท้ายอีกหน่อยครับผม ตรงคะนาที่ผมตัดไปนะ แล้วตรงไปหน่อยเดียว แล้วก็หักกลับไปน็อต หน่อยตรงนู้นแหละตรงท่อที่ผม ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ ไปลุ้นกันว่ามีผลงานหรือเปล่านะครับ อืม อีกหนึ่งแต้มครับท่านผู้ชม สวยงาม แจ่วกันไปครับผม หนึ่งแต้มสวยๆ อยู่ไหมเอ่ย เฮ้ย อยู่ สวยงาม นั่น ตรงนี้อีกสองคัน เป็นยังไงเอ่ย ชน ติด ชนคันหนึ่ง คันนี้ไม่ติด ข้างหน้าเหลือไม่กี่คันแล้วครับ ห้าหกคันได้มั้งท่านผู้ชม เดี๋ยวลุ้นกันอีกทีว่าจะมีแต้มหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวสรุปยอดตรงสามแยกนั่นเลยแล้วกัน อุ้ย ท่านผู้ชม มีผลงานให้โดนอีกแล้วครับ โอ้โห นี่ไง ตัวสวยๆครับผม โอ้ ตัวนี้ตัวสวยหน่อย อืม นี่ครับ สวยงามครับผม แจ๋วไปครับผม อืม ลุ้นกันสิครับ สี่คันสุดท้ายจะได้แต้มไหมเอ่ย <laughs> ว่าชนคันนึงไม่ติด ชน คันนี้ไม่ชนครับ โอ้โห ดูสิครับ นี่ เอาคุยมาโดนบ่วงอีก รอดไปได้ยังไง โอ้เหลือสองคันนะ ทีแรกนึกว่าเหลือสี่ครับเป็นห้านี่เนาะ คันนี้เป็นไง โอ้ คันนี้รอยติดนะครับเนี่ยท่านผู้ชม รอยพันนะครับ พันหญ้า แล้วโดนอะไรเอาไปกินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ว้าว คันนี้ชนไม่ติดนะครับนี่ เอาครับ เดี๋ยวสรุปยอดตรงนี้เลย นี่แหละ สามแยกนี่เลย สวยๆเลย สรุปผลงานครับนี่ครับผมได้เช้านี้ครับผม บ่วงก็ประมาณร้อยนึงครับหรือร้อยนิดๆหรือไม่ถึงร้อยก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับบ่วงผม ประมาณนั้นไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็พอได้อยู่ถือว่าหมานอยู่ครับบ่วงระดับนี้นะ ก็ หมายนี้เดี๋ยวผมคิดดูก่อนนะว่าผมจะมาอีกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ภาพใหม่มันก็พอใช้ได้นะแต่หนูตัวชักไม่ค่อยใหญ่แล้ว ถ้าดักก็คงจะต้องเข้าไปดักข้างในนะครับท่านผู้ชม ก็ฝากติดตามครับคลิปหน้าผมจะไปทางไหนดีนะครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม